มดดำไหว้ขอโทษหนิงกระแต เผยความจริงน่ากลัวกว่าที่คิด กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งกับเรื่องราวของแก๊งนางร้ายแตกหัก หนิงกระแต เมย์และเป้ย ที่ก่อนหน้านี้ทางด้านหนิงและกระแตได้ไปออกรายการแฉ ได้มีบางช่วงบางตอนที่มดดำยิงคำถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทั้งคู่ก็อยากจะพูดความจริง ให้คนตาสว่าง อยากพูดจริงๆ แต่พูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ มันมีผลกระทบต่ออีกหลายๆคน และเรื่องนี้ผ่านมาแล้ว 2 ปี ซึ่งอยู่นิ่งๆไม่พูด ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ทำร้ายใครดีที่สุด และอยากให้จบตั้งแต่วันนี้ แต่ทว่าเรื่องนี้กลับไม่จบลงง่ายๆ เมื่อแฟนคลับแบ่งออกเป็น 2 ทีม เข้าใจฝั่งกระแต หนิง และก็เข้าใจเป้ย จนเหตุการณ์ที่ชาวเน็ตถกกันเองสนั่นโซเชียล ต่างฝ่ายถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดมดดำคชาภา ในฐานะพิธีกรที่ดำเนินรายการในวันนั้น ก็ได้ออกมาเคลียร์ผ่านรายการแฉค่ำคืนที่ผ่านมา 13 มกราคม ถามว่าตัวกระแตอยากให้ออกมาพูดจะได้จบ แต่พูดปุ๊บผลกระทบก็เยอะ จริงๆบอกว่ารายการนี้แฉก็ไม่มีใครแฉ และก็ไม่มีใครตอบอะไรด้วย ที่บอกกันว่าเรื่องทั้งหมดเกิดจากหลายอย่าง ทั้งนี้มดดำก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษหนิงกระแต พร้อมบอกว่าขอโทษหนิงกับกระแตที่ทำให้ซวย มันก็เสียใจ ไม่ได้เคลียร์อะไรกัน หนิงสู้ๆนะ ด่าก็ด่าไปเถอะ เดี๋ยวก็ด่าฉันว่าไปเข้าข้างมัน ความจริงน่ากลัวกว่าที่คุณคิด อย่าเฮทในสิ่งที่เชื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่เฮท อยากเล่าไม่อยาก แต่ก็ไม่พร้อมที่จะให้ทัวร์ลง ไม่ได้มาปกป้องหนิง ไม่จำเป็นต้องปกป้องหนิง แต่ตัวเองออกมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำไป ถ้าฉันไม่ถามวันนั้น เป้ยก็ไม่ได้ตอบ แล้วหนิงผิดอะไร หนิงก็ไม่ได้ตอบ กระแตก็ไม่ได้ตอบ ฉันเป็นคนเริ่มเรื่องนี้ ฉันไปถามมัน มันก็ร้องไห้ มันไม่ได้ตอบอะไร ไม่ได้พาดพิงใคร เรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีโน้น เกิดมาเกือบ2 ปีแล้ว ไม่ได้เพิ่งเกิด ฉันเคยหลุดในรายการมาแล้วด้วย ตอนนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเพิ่มเติม จะด่าก็ด่าเถอะ อย่าอธิบายว่าเป็นแบบนี้ เป้ยก็เพื่อน หนิงก็เพื่อน ทุกคนอยู่ในวงการเดียวกัน